หารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม คุณกิรติ รัชโน ปลัดกระทรวงพาณิชย์ คุณทศพล ทางสุบุตร อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า คุณภูสิทธิ์รัตนกุล เสรีเรืองฤทธิ์ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ คุณประมล สุธิวงศ์ คุณอิสระว่องกุศลกิจ ประธานกิตติมศักดิ์หอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่ง ประเทศไทย คุณอาทิตย์ พิชานนท์รองประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และก็เป็นประธานคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาเครือข่าย สมาคมการค้า คุณวิเบเก้ ซึ่งเป็นประธานของ เจ เอฟ ซี ซี ที ท่านผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ สมาคมการค้า หอการค้าต่างประเทศในประเทศไทยและหอการค้า จังหวัดต่างๆ วาย อี ซี และ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ในนามของหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีมอบรางวัลสมาคมการค้าดีเด่นในค่ำคืนนี้ ในโอกาสเดียวกันก็ขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเข้าสู่งานกาล่าดินเนอร์ธีม Competitive นะครับ ขณะเดียวกันต้องขอบคุณกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เจ เอฟ ซี ซี ที และก็สมาคมการค้า ซึ่งได้ร่วมกันนะจัดงานสัมมนาสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ทั้งวันนะครับในวันนี้ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม ของการเฉลิมฉลองการครบรอบ เก้าสิบ ปีของหอการค้าไทย ภายใต้ความคิด แนวคิดของ Connect Competitive แล้วก็ Sustainable ขณะเดียวกันก็ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากร ที่ได้ได้กรุณาให้เกียรตินะครับมาถ่ายทอดเรื่องความรู้ต่างๆ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมาก ตลอดทั้งวัน และคืนนี้ก็ยังได้รับเกียรตินะครับ จาก ท่าน ผู้ทรงคุณวุฒิ ดอกเตอร์กอบศักดิ์ ภูตระกูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมันจะฉายภาพเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจนะของไทยเราว่าต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ซึ่ง ข้อมูลต่างๆและก็ สิ่งที่ท่านได้ถ่ายทอดมาทั้งหมดเนี่ย เกี่ยวกับเรื่อง Sustainable ในตอนเช้านี้ก็มันตรงกับประเด็นนะครับตามแนวทาง หอการค้าที่ต้องการจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทย ไปสู่ความเจริญเติบโต นะในอนาคตนะครับอย่างชนิดที่ บอกว่ามีความมั่นคงและก็มีความยั่งยืนต่อไป และด้วย พลังที่พวกเราได้มาอยู่ร่วมกัน ท่านก็เห็นแล้วว่า together is power มันเป็นเรื่องที่จับต้องได้นะครับ ฉะนั้นการทำงานระหว่างภาครัฐและเอกชนคือหอการค้าของเราเนี่ยมีความเหนียวแน่นมากนะภาคเอกชนเอง หอการค้าภายในของเราเอง ของคนรุ่นใหญ่กับคนรุ่นใหม่ก็ได้มีการทำงานร่วมมือกันอย่างเข้มแข็ง แต่วันนี้เนี่ยเรามีความภูมิใจมากนะครับว่า วาย อี ซี ของเราที่ได้สร้างมานั้น ก็เขาเองก็ได้เติบโต และก็สามารถจะสร้าง community ของคนรุ่นใหม่เนี่ยขึ้นมา ภายใต้ หอการค้าไทยของเรา และขณะเดียวกันใน ภาคที่เป็นหอการค้าต่างจังหวัดนั้นก็มีความเข้มแข็ง และขณะเดียวกันหอการค้าทุกจังหวัดนะครับได้สร้างอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นมาคือเกิดความเชื่อมโยงในการทำงานกับทางภาครัฐนะครับกับเจ้าหน้าที่ ของหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะตั้งแต่พวกระดับ สี่ เจ็ด เป็นต้นไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับในโครงการเราเรียกว่า Young Public and Private Collaboration ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะไปพัฒนานะครับในพื้นที่ของจังหวัดของเขาเองเป็นอย่างดี และในวันนี้เราจะเห็น อีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น ก็คือเรากำลังขยายผลนะครับจาก วาย อี ซี ของเราในหอการค้า เราก็ได้มีการเชื่อมโยงกับกลุ่มยังนะครับของหอการค้า ต่างประเทศนะซึ่งวันนี้เกิดแล้วนะ และขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มยังของเรา หอการค้าไทยแล้วก็หอการค้า ต่างประเทศนั้นก็จะไปสร้างอีกกลุ่มหนึ่งไปเกิดความเชื่อมโยงในการทำงานกับเจ้าหน้าที่ของสถานเอกอัครราชทูตต่างๆซึ่ง หอการค้าต่างประเทศของเราก็มีจำนวนนะครับเกือบ สี่สิบ ประเทศด้วยกัน ซึ่งผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มันไม่ได้เกิดในวันเดียว แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ เราต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับ เพื่อนๆ พี่ๆ แล้วก็สมาคมการค้า แล้วก็ผู้บริหาร สมาคมการค้านะครับ ที่จะได้รับรางวัล เราเรียกว่าสมาคมการค้าดีเด่น แล้วก็รางวัลของนายกสมาคมการค้าดีเด่น แล้วก็บุคลากรที่มี การพัฒนาศักยภาพและบริหารจัดการนะขององค์กรเนี่ยดีเด่นในวันนี้นะครับ ก็ ใน ช่วงสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งที่ท่านได้ นำเสนอมาเรื่องต่างๆตลอดวันเนี่ยทางหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเราก็จะรวบรวมนะครับ เป็นเรื่องที่เราจะ ได้ ใช้นะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการนำเสนอต่อรัฐบาลของเราในโอกาสต่อไปครับ ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ